น้องริวจังพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคครับอ่ะอีกแก้วสามใบนะลูก
อืม
อืมอ่ะมามีมีเลขห้าเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าแก้วใบที่หนึ่งเลขที่หนึ่งสองใบนี้ใส่เลขอะไรพูดด้วยลูก
สองสาม
very good อ้าวถ้าหมามีใส่เลขสี่ตรงนี้อ่ะสองอันนี้ใส่อะไรลูก
สามสี่ห้า
very good เก่งมากเก่งมาก
ฉันก็เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
ตบมือให้ตัวเอง
ตบมือตัวเองมามีใส่เลขสองตรงนี้
สอง
ถ้วยนี้กับถ้วยนี้ใส่อะไร
หนึ่งหนึ่งสองสาม
เยี่ยม
พยายามตบมือให้ตัวเอง
ตบมือตบมือโอเคโอเคอ่าเปลี่ยน
เปลี่ยน
อ่าภาษาไทยบ้างนะภาษาไทยมีกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในร้าวขอขวดของเราขอควายเข้านะขอคนขึง
ขัง
ขังเอาถ้วยแรกหมามีเป็นกอไก่
ไก่ขอไข่ต้องขอ
very good เก่งมาก
ตบมือให้ตัวเอ ง
อ้าวต่อไปถ้าหมามีอ่ะ
ขวาเข้าอ่า
very good เก่งจัง
โอ้ เก่งจัง
อ่ะหมามีเป็นตัวนี้
เยี่ยม
เก่งมากเลย Give me five
ตูมตูมุตูม
ต มเก่งจัง
เก่งจังบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ
จ้าอ้าวแก้วเบี้ยว